ชุดอาบน้ำเตรียมยังลูก ต้องมีชุดอาบน้ำด้วยเหรอ รอเติ้ลอาบน้ำนะอาบมาจากบ้านแล้วทุกคน ความจำดีแท้เนาะ อาบที่นาวาสี สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ รอเติ้ลอาบน้ำ มันจะโดนหลายอย่างรอจูบหวานจากโยนด้วย อะไรวะนะ เยอะแยะไปหมด หล่อมากขอบคุณมากครับ ออเดอร์สบู่ร้อยก้อนอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลย สบู่อะไรครับ วิ่งไหม10 รอบ วิ่งอะไรทุกคนไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลย จำไม่ได้ เมื่อวานนี้หนูลื่นล้มแล้วหัวมันไปฟาดกับ ลังกระดาษมาเลยแบบว่าจำอะไรไม่ค่อยได้ จำไม่ได้เลยครับมีหลักฐานไหมครับขอหลักฐานหน่อยครับ วันนี้พ่อมาเต้นไม่เหนื่อยแล้ว มีหลักฐานไหมครับขอหลักฐานมีหนังสือสัญญาไหมครับมีการเซ็นหนังสือสัญญาไหมครับไม่มีอันนี้ผมฟ้องร้องได้เลยนะครับ ผมฟ้องร้องได้เลยนะทุกคน ช่องคนเดียวมีหลักฐานมันอาจจะทำเดี๋ยวนี้ทำกันได้นะทุกคนมันตัดต่อกันได้นะครับ ความจำเสื่อมสังนั้นใช่หนูหัวฟาดกับลังกระดาษเลย จำอะไรไม่ค่อยได้เลย วันนั้นหนูพูดอะไรไปหรอ ถึงยังครับ โอ้ขอบคุณพี่ป๊อกแป๊กครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณคอกี้ด้วยครับ วันนี้ใครจะมีระบบติ้งให้หนูไหม อยากได้ระบบติ้งมากๆเลย ใครจะมีระบบติ้งให้หนูมะอยากได้ระบบติ้งมากๆเลย ฝากตีให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวพี่ไปลงทานให้เลยเจ็บมากเจ็บมากดีมากพี่เดียพี่เดียทำดีพี่เดียทำดี ทำดีทำได้ทำต่อไปเลย เดี๋ยวต้องจูนสมองหน่อยแม่ใหม่มาฟาดด่วน ใกล้ถึงอย่างลูกถึงแล้วครับ ผมถึงแล้ว ฝนตกไหมพี่เติ้ลตกอยู่นะ ถึงไวจัง ครับถึงช้าไม่ได้ครับเดี๋ยว ไม่มีที่จอด คราวที่แล้วผมมาช้าผมไปจอดนู่นนะไปจอดนนทบุรีแล้วก็เดินมา ถึงนาวา มีโดมไหมวันนี้วันนี้อยู่ในร้านครับวันนี้เป็นกลุ่มปิดในร้านครับผม สบายสบายเลยวันนี้ ไม่ซีเรียส จบเล่นจบในท้องเรื่องอย่างแน่นอน